อดิศักดิ์ซัดประตูสอง ลีกมาเลเซีย สุดงาม พาตรังกานูถล่มคู่แข่งยับ อดิศักดิ์ไกรษร กองหน้าทีมชาติไทยของตรังกานู เอฟซี ในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยิงประตูช่วยให้ทีมเปิดบ้านเอาชนะกันตัน เอฟซี ห้าประตูต่อศูนย์ คว้าสามแต้มตามคาด ล่าสุด ความเคลื่อนไหวศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่เจ็ด ตรังกานู เอฟซี ที่มี เอ เคนาย อดิศักดิ์ไกรษร ฟาดแข้ง เปิดบ้านถล่มกันตัน ห้าประตูต่อศูนย์ โดยเกมนี้กองหน้าทีมชาติไทย วัย สามสิบสอง ปี ทำประตูให้ต้นสังกัดและนับเป็นประตูที่สอง หลังย้ายมาค้าแข้งในดินแดนเสือเหลือง โดยเป็นจังหวะที่เจ้าตัวได้บอลแล้วลากไปยิงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษด้วยเท้าซ้าย บอลพุ่งเลียดเสียบมุมและนับเป็นประตูที่สองของอดิศักดิ์ในลีกมาเลเซียจากการลงสนาม หก นัด จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ตรังกานูเก็บเพิ่มเป็น สิบ คะแนนจาก เจ็ด นัด รั้งที่ หก ส่วนกันตันยังคงมี สี่ คะแนน รั้งที่ สิบเอ็ด ต่อไป